ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับโทบี้แล้วนะคะ
Level up, love yourself, level up.
วันนี้ก็มาในลุคชุดนอนแล้วก็แอบมวยผมอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยคือเตรียมล้างหน้านอนแล้วนะคะเพิ่งแบบนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยมันมีคนทักเข้ามาถามเราเยอะมากๆว่าใช้โฟมล้างหน้าตัวไหนอยู่นะคะวันนี้โทบี้ก็จะมาแนะนำกันเลยนะคะนี่นะคะคือโฟมล้างหน้าที่โทบี้ใช้อยู่นะคะชื่อว่า Lux Camel มูสสลายฝ้ามูสน้ำนมอูฐดูดฝ้าให้ดูแพ็กเกจของเขาก่อนนะคะว่าหรูหรามากๆนะคะเป็นแบบสีทองแล้วก็เป็นขวดแบบหกเหลี่ยมนะคะข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีเป็นขวดนะคะแล้วก็มีเป็นปุ่มกดตรงนี้เลยเนาะที่โทบี้เลือกใช้ตัวนี้นะคะคือหนึ่งเลยนะคะเราไม่ต้องตีโฟมเองนะคะแล้วก็นางช่วยลดสิวฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะส่วนประกอบหลักๆของนางนั้นก็คือน้ำนมอูฐนะคะซึ่งน้ำนมอูฐใกล้เคียงกับน้ำนมแม่ที่สุดแล้วนะคะเขาบอกว่าน้ำนมอูฐของเขานะคะเป็นน้ำนมอูฐแท้จากดูไบอันดับหนึ่งของโลกซึ่งหาที่ไหนไม่ได้แล้วแกเพราะนี่คืออันดับที่หนึ่งของโลกอ่ะคือเวอร์มากนอกจากน้ำนมอูฐนะคะที่จะช่วยดูดฝ้าเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะช่วยทำให้หน้าของเรานะคะขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยมีแลคโตฟอรินแล้วก็โปรตีนเยอะมากๆนะคะเป็นร้อยชนิดได้เลยนะคะคือไม่มีพาราเบนนะคะซึ่งคนที่เพิ่งทำเลเซอร์หน้ามาหรือว่าผิวอ่อนแอแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้จะมาลองมาร์คที่มือให้ดูก่อนนะคะว่าประสิทธิภาพของนางจะเป็นยังไงนะคะกดมูส ไปใส่ที่มือเลยนะนี่นะคะมาร์กไปทั่วบริเวณมือเลยค่ะทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีถ้ามาร์กนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นมาร์กได้เลยคือเราไม่ต้องทาครีมมาร์กแล้วตอนนี้ก็ไปล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสังเกตดูนะคะฝั่งที่ใช้นะคะกับฝั่งที่ไม่ได้ใช้นะคะคือฝั่งที่ใช้นี่นางจะมีความขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะดูดีๆนะมันเห็นไม่ค่อยได้ชัดนะคะเพราะว่าที่มือเพิ่งเคยลองใช้แค่ครั้งเดียวที่สำคัญคือผิวไม่หยาบเลยนะคะคือนุ่มมากๆนะคะส่วนข้างนี้นะคะจะดูแบบผิวหยาบกร้านมากๆนะคะเดี๋ยวโทบี้จะลองใช้ครึ่งหน้าให้นางจะช่วยขาวกระจ่างใสแล้วก็ล้างเครื่องสำอางออกง่ายหรือเปล่านะคะ นี่นะคะโทบี้ก็ได้ล้างฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วดูนะคะว่าหน้าแบบไม่เอียดเลยอ่ะคือหน้านุ่มมากเดี๋ยวโทบี้จะมามาร์คทั่วหน้าเลยนะคะเราจะมาร์คทิ้งไว้สักห้านาทีเนาะ ตอนนี้ก็กำลังมาร์คทิ้งไว้นะคะเขาบอกว่าถ้ามาร์คทิ้งไว้นะคะเขาจะช่วยดูดฝ้าแล้วก็สิวของเรานะคะแล้วเขาก็จะช่วยเติมเต็มชั้นผิวให้ดูอิ่มฟูอิ่มน้ำมากขึ้นตอนนี้ก็ได้ไปล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอยากจะบอกว่าโฟมของเขานะคะจะไม่เหมือนโฟมยี่ห้ออื่นๆทั่วไปเลยนะคะจากที่ใช้แล้วแล้วก็ใช้เป็นประจำชอบผิวหน้าตัวเองมากนะคะคือหน้าไม่เอียดหน้าแบบนุ่มมากๆนะคะแล้วคือตอนนี้คือหอมกลิ่นน้ำนมอูฐติดหน้ามากสำหรับวันนี้โทบี้ก็มีแค่นี้นะคะใครที่ดูผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
I won't do them no more. That's old news. That's new.